สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพอนบ้านนาพาเที่ยว เมื่อนี้ก็สิเป็น วันงานลอยกระทงเนาะ นี่ เบิ่งบรรยากาศข้างหลัง ผู้คน งานลอยกระทงท่าน้ำนนท์เด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายถนนคนเดิน
สวัสดี
คนก็สิ หลายขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เด้อสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง อันนี้เทิงสะพานลอยมื้อนี้
เหนื่อยมิ้นยังวะ
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง บรรยากาศข้างหลัง
ห่วย สะพานคือยุบยุบ
ว่าอยู่ที่
ได้
นี่
ห่วย <laughs> บ่ดีได้นี่
กล้วยสะพานอยู่
ผู้คน
ยุบยุบ
มากมายมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายมื้อวันลอยกระทงเนาะ อยู่คือเก่าหั่นแหละบ่าวซ้ายหน้ากระสังคือเก่ามื้อนี้
บาตีบาตียังกับผมไปเก็บ
บ่าวตีบ บ่าวตีบยังไปห้องจะหน่อยบ่าวตีบมา ผู้คนก็สิหนาแน่นไป บ่ฮู้ว่าสิย่างฮอดหรือบ่ท่าน้ำมื้อนี้นี่ คนมันหลายพี่ลึกพี่เหลือนี่ เบิ่งเอา คนหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย เทิงสะพานลอยก็นี่นะเนาะบรรยากาศภาพมุมสูง ผู้คนก็สิมาเซลฟี่อยู่เทิงอันนี้เนาะนี่เนาะ คนได้มื้อนี้ อันนี้ก็สิเป็นแยกสีพรสวรรค์เลยทุกคนเลยอันนี้ก็สิเป็นแยกซอยสีพรเนาะ เบิ่งมอไซค์ นี่ให้สิเบิ่งให้เบิ่งภาพ อันนี้ก็สิไปเส้นติวานนท์เนาะ กรุงเทพนนท์เนาะเส้นกรุงเทพนนท์เนาะผู้คนก็ รถก็หนาแน่นติด ยาวเหยียดเลยทุกคนเลย เพราะว่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นซอยสีพรเนาะโลตัสข้างซอยสีพรเนาะ ผู้คน หนาแน่นขนาด จังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องบ่าวพอนบ้านนาพาเที่ยวเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็สิมาลอยกระทงเนาะกำลังมาพี่น้องเลย กำลังมา สิให้เบิ่งภาพ บรรยากาศ ค่ำคืนวันลอยกระทงมื้อนี้ อ้าวให้ทุกคนเบิ่งว่า คนหลวงหลายขนาด บ่ฮู้ว่าสิ ย่างฮอดท่าน้ำเด้อบ่มื้อนี้ ประมาณครึ่งกิโลนี่สิใช้เวลาจักชั่วโมงลงไปหาท่าน้ำมื้อนี้ คนมันหลายพี่ดึกพี่เดือนี่แหละ งานลอยกระทงยิ่งใหญ่อลังการท่าน้ำนนท์มื้อนี้ คนหลายขนาด สบายดีทุกคนนี่เห็นปะ จะให้ชมบรรยากาศ ภาพมุมสูง ถนนคนเดินเนาะ ท่าน้ำนนท์เนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของงานวันลอยกระทงเนาะ เบิ่งว่าให้ผู้คนมันหลายขนาด โอ้ยสะพานลอยคือหยุดอยู่เนาะทุกคนเลย อันนี้เฮา มาถ่ายภาพมุมสูงให้เบิ่งเนาะ ผู้คน หลายขนาด บ่ฮู้ว่าสิย่างฮอดท่าน้ำหรือบ่นี่ มันหลายอีหลีเลย อันนี้สิเป็นภาพ เทิงสะพานลอยเนาะ ผู้คนก็สิมาเซลฟี่กันอยู่เทิงสะพานเนาะภาพเพราะว่าภาพมุมนี่สูงที่สวยงามที่สุดเนาะ สวยงามที่สุด สิมาให้เบิ่ง อันนี้ก็สิเป็น ถนนพิบูลสงครามเนาะอันนี้พิบูลสงครามนี่ มาฮอดนี่ก็คือเดี่ยวไปติวานนท์เลยเนาะ ไปนี่ก็เส้น กรุงเทพนนท์ เข้ากรุงเทพเนาะ อันนี้มาจากฝั่งพระราม 5เนาะ อันนี้สิไปออกไป ถนนกรุงเทพนนท์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นซอยสีพอด เดี๋ยวก็ถ่ายภาพ มุมสูงก่อน
มาแล้ว
ใช่ มาให้ชมบรรยากาศภาพมุมสูง งานลอยกระทง ท่าน้ำเนาะ เบิ่ง ผู้คน หลายแถหลายว่าทุกคนเอ้ย คืนสุดท้ายเนาะมื้อนี้เนาะ ติดตามยาวๆไปเลย อ้าว มันบ่ไปน้ำมือสิบ่ ฮะ
กูไปหาพี่น้อย
ฮะ มึงไปหาพี่น้อย โทรหามันติ
ใช่เลย
มึงต้องไปแล้วกัสลา ไป ลงไปถามมันอยู่กันลางไป ไปสิให้เบิ่งบรรยากาศข้างล่างบัดนี้สิลงจากสะพานลอยแล้ว สิลงมาไต่สะพานเรียบร้อย สิพายางมื้อนี้สิพายางเบิ่งงานวิทย์